ค่ะ ก็ นะคะสวัสดีค่ะนะคะสวัสดีแม่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะให้กับน้องช้างบ้างค่ะนะคะ นะคะเป็นพื้นที่แบบโล่งๆนะคะโอ้โหนะคะกว้างมากเลยนะคะอยู่ข้างหลังสนามปืนนะคะนะสนามปืนช่วงกลางวันนะคะก็จะเสียงปืนนะคะเยอะหน่อยนะคะแต่ช่วงนี้ไม่มีค่ะนะคะดู ตอนนี้รู้สึกว่านะคะ ท้องจะอืดๆ <laughs> นะเพราะว่าไม่ได้เดินมานะคะ4วันนะคะอยู่แต่หลักเดิมนะคะอยู่แต่ ร่มกันนะคะซะส่วนใหญ่นะคะนะพอแบบวันนี้นะคะก็เลยแบบอยากพาตุ้ยนุ้ยออกเดินบ้างนะคะวันนี้ก็ได้พาออกมานะคะที่ทำงานนะคะเหมือนกันนะคะช่วงบ่ายๆกันนะคะพาออกเดินบ้างนะคะเที่ยวสองเที่ยวกันนะคะ ให้เขาแบบว่าได้คลายเส้นนะคะยืดเส้นยืดสายกันนะคะ อันนี้น่าจะนอนนี่แหละนุ้ยนะคะให้เขานอนพื้นที่ที่แบบว่านะคะโล่งๆนะคะกันดูบ้างกันค่ะแม่ๆนะคะ ว่าจะนอนเต็มอิ่มไหมนะคะเพราะว่าทุกวันอะเมื่อคืนเป็นวันแรกที่ตุ้ยนุ้ยนอนเร็วมากนะคะตั้งแต่ที่ว่านะคะแผลฝีแตกนะคะเมื่อคืนเป็นช่วงที่เขานอนเร็วมากเลยนะคะแต่ว่า เหมือนกับตื่นเหมือนกับว่านอนแล้วก็เหมือนกับตื่นนะคะตื่นเร็วกันนะคะ นี่นะคะดูแผลของเขาก่อนนะคะ จะเห็นเยิ้มๆนะคะเห็นแผลนะคะแล้วก็เยิ้มๆนะคะนั้นไม่ใช่เกิดจากอะไรนะคะเกิดจากยานะคะยาที่แม่ควานนะคะใส่นะคะแล้วก็ละลายนะคะละลายออกกันนะคะนะ กินต้นไม้ไปก่อนนะนุ้ยนะคะทำอะไรนะนะคะเดี๋ยวแม่ควานกับพ่อควานนะคะ จะไปตัดต้นไม้ให้กับตุ้ยนุ้ยกินก่อนค่ะนะช่วงกลางคืนกันนะคะ หลังจากที่ไม่ได้เดินนะคะมา4วันนะคะติดต่อกันนะคะรู้สึกว่านะคะท้องจะ อืดๆนะคะท้องจะนะคะเหมือนกับไม่ย่อยนะคะไม่ย่อยสักหน่อยนะคะนะ แต่หน้าตาก็สดชื่นอยู่ค่ะนะคะหน้าตานะคะ อร่อยไหมนะคะ นี่จะเป็นบ้านเก่านะคะของชาวช้างกันนะคะที่อยู่ปางนี่กันนะคะนะก็นะคะเยอะแยะเลยนะคะนะ กินได้ค่ะนะ นะคะ เดี๋ยวกินได้นะคะ นะคะเดี๋ยวให้ลูกสาวนะคะอยู่นี่กันก่อนนะคะเดี๋ยวเราออกมารับนะคะตุ้ยนุ้ยกันนะคะนู่นมีต้นไผ่ด้วยนุ้ยนะคะนะ ชอบที่สุดค่ะนะคะตุ้ยนุ้ยก็คือต้นไผ่นี่แหละนะคะแม่ๆนะคะ ชอบต้นไผ่มากนะคะ กลัวไหมเอ่ยนะคะเดี๋ยวจะมีเพื่อนมาอยู่ด้วยนะคะน้องใหม่นะคะจะผูกอยู่ใกล้ๆนะคะตรงนี้กันนะคะแต่กลางคืนไม่รู้น้องใหม่นอนไหนกันนะคะ กลางคืนน่าจะอยู่ข้างหลังนะคะแต่เช้าๆอย่างเงี้ยก็คือมาผูกนอนที่นี่ได้นะคะ ท้องอาจจะบวมๆหน่อย โอ้ เดินออกกำลังกายนั่นแหละนะคะเดินนะคะ อยากกินมากเลยนะคะนี่นะคะหญ้านะคะที่เขาชอบนะคะนี่จะเป็นหญ้านี้นะคะ หญ้ากับแก้เรานะคะเรียกกับแก้ถ้าภาษาบ้านเรานะคะ ถ้าภาษาไทยก็เป็นหญ้าตีนกากันนะคะ แผลนะคะคุณหมอมาดูนะคะก็นะคะ อยากให้เราผ่าตัดออกเลยนะคะตรงที่ว่าเป็นนูนๆนะคะแต่ว่านะคะสำหรับแม่ควานคิดว่านะคะ มันอันตรายเกินไปนะคะแม่ๆนะคะก็เลยแบบว่านะคะขอให้แบบหายดีกว่านะคะ คือก็ค่อยรักษาไปนะคะแม้ว่าต้องใช้เวลานานหน่อยนะคะแต่ค่อยๆไปนะคะแต่คุณหมอก็อยากให้ผ่าออกอยู่เหมือนกันนะคะกับฝีนะคะที่เป็นปูดๆนะคะปูดๆขึ้นนะคะเขาเป็นช้างเด็กนะคะโอกาสที่ว่าจะหายนะคะหายนั้นนะคือแบบเร็วมากนะคะคุณหมอก็พูดก็ถูกอยู่นะคะเพราะว่ามีเชือกหนึ่งนะคะที่แบบว่าแกผ่าตัดให้นะคะตอนนี้ก็อาการดีขึ้นนะคะหายแล้วนะคะ แผลใหญ่นะคะแผลกว้างกว่านี้เยอะมากนะคะแต่ว่าอยู่คนละที่กันนะคะของเขาจะอยู่ส่วนบนนะคะของเรานี่คือจะอยู่ ส่วนล่างนะคะเป็นจุดที่แบบยืดหยุ่นนะคะกับร่างกายนะคะตลอดกันนะคะก็อาจจะ หายยากหน่อยนะคะ แต่สำหรับแม่ควานคิดว่านะคะก็รักษาตามอาการนะคะแบบนี้ไปดีกว่านะคะเพราะว่าถ้าต้องกรีดเนื้อนะคะที่แบบออกนะคะหนาๆออกอีกนะคะค่อนข้างที่จะอันตรายมากนะคะ แต่ในอนาคตก็ไม่ทราบนะคะว่า แผลที่เกิดขึ้นนะคะจะเป็นยังไงกันต่อนะคะก็ต้องดูกันต่อเรื่อยๆกันนะคะ เอา ตอนนี้ให้นางหาหญ้ากินเองก่อนนะคะเนี่ยนะคะชอบแบบไหนนะคะกินเลยนะคะนะคะไม่รบกวนนางแล้วนะคะไม่กวนใจแล้วนะคะเดี๋ยวเรานะคะ ไปนะคะหาตัดต้นไม้นะคะต้นนี้กินต่อก่อนค่ะแม่ๆนะคะ การโดยรวมนะคะก็สดชื่นอยู่นะคะ ไม่ถึงกับซึมนะคะ วิ่งเร็ววิ่งอยากเห็นเล่นนะคะแบบ ถ้าเป็นน้องช้างนี่คือเขาจะเล่นนะคะวิ่งเลยนะคะ เร็วๆวันนี้ลืมไปนะคะเรื่องนะคะ สวนใหม่นะคะที่จะไปอยู่กันนะคะไม่รู้จะยังไงนะคะตอนนี้วันนี้ไปทำเรื่องนะคะว่าจะทำใบย้ายสัตว์กันนะคะ แต่ก็นะคะบอกว่านะคะรอไปก่อนนะคะเพราะว่าการที่ว่าจะนำช้างนะคะไปอยู่ที่นะคะชุมชนนะคะที่ตรงนั้นที่จะไปนะคะถือว่าเป็นชุมชนมากนะคะต้องเป็นอะไรที่แบบว่า เหมาะเจาะนะคะ เหมาะสมทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นพื้นที่นะคะแล้วก็ทั้งชุมชนนะคะแล้วหลายๆอย่างกันด้วยนะคะต้องเหมาะกันนะคะก็ไม่รู้ยังไงนะคะแม่ๆนะคะ เดี๋ยวให้เขานะคะตอบกลับมาก่อนเพราะว่าตอนนี้คือยังให้นะคะเจ้าหน้าที่นะคะหรือว่าสาธารณสุขนี่แหละนะคะไปตรวจพื้นที่กันก่อนค่ะนะคะว่าเป็นยังไงกันนะคะ อยากเล่นอยากเล่น ปล่อยปล่อยแน่แน่ขนายหักก็วันนี้แหละเอา ดูทำดูทำถ่ายเอ๊ะ พ่อควานเดี๋ยวไล่พ่อควานไปก่อนนะคะ เวลาเดินมาทีไรนะคะนุ้ยไม่กล้าเล่นทุกที <laughs> อยากให้เขาแบบปลดปล่อยนะคะมีความสุขของเขากันนะคะดูชอบเล่นโซ่นะคะดูเอาขนายหักเอา เอาออกแม่แม่ ดูทำดูทำ นะคะ ดูตานะคะ <laughs> เหยียบอะไรนั่นสะดุด ว่าแล้วพอควันต้องมานะคะ นางก็เลยแบบไม่กล้านะคะ ไม่กล้าเล่นนะคะ ดูทำหน้าทำตานะคะก็มาเก็บบรรยากาศนะคะแบบน่ารักน่ารักนะคะ แบบนะคะชิลๆนะคะให้ตุ้ยนุ้ยนะคะมีความสุขกันไปก่อนค่ะแม่นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจนะคะกับน้องพูนทรัพย์กันด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะแล้วก็นะคะแวะเมตตาผลไม้นะคะเพื่อเป็นยาเวชภัณฑ์นะคะเป็นค่ายาค่านะคะค่าผลไม้นะคะแล้วก็นะคะหลายๆอย่างนะคะกับแม่ควานนะคะกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะนะ